การฝังเข็มลดความอ้วนคือศาสตร์การรักษาของแพทย์แผนจีนที่เน้นการปรับสมดุลร่างกายให้กลับเข้าสู่สภาวะปกติและช่วยให้การทำงานของอวัยวะภายในทำงานได้ดีขึ้นครับเมื่อร่างกายเข้าสู่ภาวะสมดุลแล้วก็จะสามารถบรรเทาอาการหิวบ่อยหิวตลอดเวลาอาหารไม่ย่อยท้องอืดแน่นท้องเหล่านี้ได้นะครับ เมื่อความอยากอาหารที่เคยมีจนมากเกินไปลดลงนะครับพร้อมกับการเผาผลาญสารอาหารที่มีมากขึ้นรวมไปถึงระบบขับถ่ายที่จะค่อยๆดีขึ้นจากการปรับสมดุลร่างกายระดับพลังงานคงเหลือจากอาหารที่เราทานในแต่ละวันซึ่งจะค่อยๆสะสมเป็นไขมันก็จะลดลงตามไปด้วยครับ ผลการรักษาของการฝังเข็มลดความอ้วนขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆอีกหลายปัจจัยด้วยไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายปริมาณอาหารที่กินไปในแต่ละวันแต่ส่วนใหญ่แล้วคนไข้จะเห็นผลหลังจากรักษาไปตั้งแต่ สามถึงห้า ครั้งแรกโดยจะวัดจากรอบเอวที่ลดลงและน้ำหนักตัวที่ลดลงรวมไปถึงความรู้สึกอยากอาหารที่ลดลงไปด้วยครับนอกจากนี้แล้วยังสามารถใช้การกระตุ้นไฟฟ้าบริเวณหน้าท้องเพื่อเร่งการเผาผลาญไขมันบริเวณดังกล่าวได้อีกด้วยครับถ้าใครต้องการลดน้ำหนักแบบสุขภาพดีและไม่ทรมาน